วิธีดูแลรักษาพิมพ์ทุกคนอาจจะมองข้าม อย่างพิมพ์เหล็กเราได้ไปเนี่ย
อือฮึ
ทาน้ำมัน ถ้าไม่ได้ใช้ให้ลูกค้าทาน้ำมันทิ้งไว้นะครับ
อือฮึ
อย่าปล่อยไว้เฉยๆนะฮะปล่อยไว้เฉยๆจะเป็นสนิม วิธีเก็บรักษาปูนนะครับ ถ้าแกะแล้ว ใช้ทุกวันไม่เป็นไร เปิดปากได้ แต่แนะนำให้ปิด ไม่งั้นก็หาอะไรมาทับไว้ทับดีๆนะครับ ทับปิด คืออากาศเข้าจะทำให้ปูนเสื่อม ปูนเสื่อมสภาพเราไปเทอีกที มันเคมีปูนมันหาย ถ้าพิมพ์เอาไปใช้แล้วไม่ คือไม่ได้ใช้ทุกวันนะให้ทาน้ำมันทิ้งไว้นะครับ ทาน้ำมันเครื่องเก่านะฮะทิ้งไว้ แล้วส่วนปูนถ้าไม่ได้ใช้ให้พับปากเก็บไว้ให้มิดชิด คือประมาณว่าไม่ให้อากาศเข้าไป
อืม
ปูนจะได้ไม่เสื่อมนะครับ แล้วไม่แห้งเร็วด้วย ปูนจะได้ไม่เสื่อม แล้วไม่ปูนจะไม่จับตัวเป็นเม็ด ช่างส่วนมากจะรู้ แต่มือใหม่อะนานๆทีเทเนี่ยเขาจะเปิดปากไว้อากาศเข้าเป็นเม็ด เทแล้วเกาะง่าย เคมีปูนหายนะครับ